สวัสดีทุกคนฮีเป็นไงบ้าง เออ ไม่เห็นปากแดงไม่ได้ทำอะไรนะ เมื่อกี้เพิ่งถ่ายคลิปเล่นกัน เออ อ่ะ เข้าเรื่องเลยคือ มีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่พี่ฮายจะทำเพลงกรุบกรุบของใบเตย คือต้องขอชี้แจงก่อนว่าฮายมาฝึกงานใช่ไหม มันอะไม่มีเวลาทำ เพราะแบบพวกของเครื่องแต่งกงแต่งกาย พวกเครื่องสำอางสำอางอะทุกอย่างมันอยู่ที่อุบลน่ะ คือใจอะอยากทำมากแล้วก็อยากรีบอัพรีบให้ทุกคนดูเลยนะ ซึ่งเราก็ซ้อมเต้นทำการซ้อมตัวซ้อมเต้นแล้ว แต่ก็อยากให้ทุกคนอ่ะ รอเนาะรอกันหน่อยนะ เพราะว่าไฮฝึกงานจะถึงสิ้นเดือนนี้ คือไฮจะกลับอุบลวันที่ สามสิบ กรกฎาคมไฮก็จะเริ่มกลับไปแล้วรีบถ่ายให้ทุกคนดูเลย อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่บอกว่าจะทำ เอ็ม วี กรุบกรุบจริงๆอะไรเงี้ย เพราะ เอ็ม วี ที่แล้วมาไม่เคยได้บอกเลยอยู่ดีก็ทำเลย ถ้าใครติดตามไฮมาตั้งแต่คลิปแรกๆก็จะสังเกตว่าไฮจะไม่มี teaser teaser อะไรเลย อยู่ดีก็ เอ็ม วี มาปึ้งตุ้มเลยใช่ปะแต่ เอ็ม วี กรุบกรุบเนี่ย คนถามมาเยอะจริงๆว่าจะทำเราก็ต้องดูยอดไลค์คลิปนี้ก่อนในคลิปที่ไฮพูดคลิปนะถ้าเกิดยอดไลค์เยอะแล้วมียอดคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำอ่ะ ก็จะทำจริงๆ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ากลับไปจะได้ทำหรือเปล่า เออ เข้าใจปะถ้าเกิดอยากให้ทำก็อยากให้ทุกคนเม้นลงข้างล่างเลยว่าอยากให้ทำอยากให้ทำโอเคปะขอแค่นี้เองเนาะ อืม เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะรอดู ก็ขอชี้แจงแค่นี้แหละ จุ๊บจุ๊บคิดถึงนะ บ๊ายบาย